ผมคนเดียวนะ
ซอยบ้านอะไรวะบ้านลงสีเหรอ
แกบอกว่าจะเดี๋ยวมาออกแก๊งให้นะ
อะไรนะพี่
บ้านลงสีเหรอรอรอ
อืม
ไอ้โหออกแก๊งเหรอ
บ้าน
จอนจอน
สี
ไอ้ไอ้ก๊อตไอ้ก๊อตมึงเรียก
บ้านหันสี
ตามชื่อสีเหลืองก็ได้
สีเฮีย
บ้านเมบี
บ้านบีเมบีแจ็คลาคนเดียว
ตอส
ที่เหลือครบ
ตอสสีหันได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไอ้ตอสไอ้ไอ้ไอ้ซอซอมึงอย่าผวน บ้านหันสี่บ้านอ่ะ
บ้านหันสี่สี่หัน
บ้านบ้านพี่อันนี่
ครบครับครบครบ
โอเค ตามนั้น
ขาดใครบ้างครับพี่สกอต
ขาดโฮปตรงนี้ที่ไม่มีอยู่นะ มีโฮป
ไอ้โฮปไปไหนวะ
โฮปแจ็ค โฮปแจ็ค
จอร์ดี้
จอน
มึงตามไอ้โฮปด้วยนะไอ้เจฟฟี่ด้วย
เฮ้ย ฮัลโหล
ไม่อยู่กำลังเข้า
มาโคอยู่ป่ะมาโคอ่ะ
มาโคอยู่
ตามตามปล่อยพี่นึงเดี๋ยวพี่มา
อันนี้อันนี้พี่ชายมาโคใช่ป่ะ
ไม่อยู่
ที่เขามาติดต่อไว้พี่แต่อาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
ไม่ได้โหลดไว้
ไอ้ไอ้ไอ้คนคนนี้เดี๋ยวพี่รับนะ
มาโคนะ
แล้วก็รู้จักปอนด้วยมั้ง ปอนก็เคย
คือแนะแนะนำตัวเลยน้องแนะนำตัวเลยเองมีเวลายังไงเองไม่เรียนอ่ะพี่ชอบคนไม่เรียนหนังสือเว้ยมันมันฉลาด
แบบลาออกมาลาออกมาเล่นเกมอ่ะพี่โคตรชอบเลย
ใช่ครับไม่ใช่
มันดูติดเกมดีอ่ะ
อ่าวิปเปอร์เอ้ยไม่ใช่วิปเปอร์เซาติ้งด้วย
สาวสาวเหรอ
เอ้ยเซาติ้ง
ชาวติ้งชาวติ้งชาวติ้งอ่ะชาวติ้งมาแล้วมา
ครับชื่อไรแท็กนะครับอายุยี่สิบสามครับ เวลา on เกือบยี่สิบสี่ครับแล้วแต่อยากเล่นตอนไหนก็เล่นได้ครับ ส่วนมากจะสาย on เช้าๆอ่ะ
อ่าเรื่องเรื่องเวลาพี่รู้ว่าเป็นเหมือนกันทุกรายแหละเนาะเนาะเอาเราอย่างอื่นเลย ว่า
เพื่อน
เช้าเล่นกัน
มีอาวุธแล้ว
เหมือน
ไม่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 จะจะร้องจะจะจะร้องเพลง Happy Birthday เลยไหม
ค่อยๆค่อย
โอเคโอเค
อ่าแนะนำต่อเลยน้อง
แนะนำเลยพี่
เอาอายุชื่อเบอร์อะไรยังไงล่ะมึงโสดมึงมีผัวมีเมียไหม
สโลแกน
ชอบผู้หญิงชอบผู้ชายก็ว่าไป
แล้วฝีมือเออฝีมือได้อยู่ฝีมือได้อยู่คันมาแล้ว
อ๋อคันมาแล้ว
กะหลุยใช่ป่ะ
ใช่ครับ เรียบร้อยแล้ว
อย่าแจ้งไฟเพราะจบมาเปลี่ยนไปก็เฮียอะไรสัตว์
โหจัดเลยครับ
ส่วนเบอร์ผมเจ็ดหกศูนย์หนึ่งครับ
อันนี้คือเข้าแล้วใช่ไหม
เจ็ดหกศูนย์หนึ่ง
ส่งเงินแก๊งวันละแสน
ไหวครับไหว
เอ้ยเสียงมึงสะท้อนอ่ะซื้อไม้ใหม่ได้ไหมน้อง
ชื่ออะไรนะ
เสียงใครสะท้อนวะ ไม้มึงอ่ะ
สะท้อนเหรอไม่นะ
ไม่อะไรเนี่ยมึงฟังน่ะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เอ็ม
กดกดครั้งนี้กด
ปาก โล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  ฮัลโหล
โทษเหรอ
เขาชื่ออะไรนะ ชื่อชื่ออะไรนะครับชื่ออะไรนะ
เอ็มมันหน่วงหรือเปล่าเอ็มมันหน่วงอ่ะ
เขาชื่ออะไรวะ
มันหน่วง
ชื่ออะไร
ส่งเงินแก๊งวันละแสนนะมีเองมีรถใช่ไหมมีรถมีอาวุธ
มี
โอเคมีปากมีปากหลามแล้วก็มีปินมีดแล้วถูกไหมครับ
มี
เฮียเอ้ย
โอเคเจ๋ว
งั้น reset แล้วบ้านใหม่ได้ปะ
ช่วยเพื่อนงัดล้าน อ่ะแล้วก็ลองขอเบอร์เพื่อนๆดูนะ
ได้ไงวะ
ขอขอชื่ออีกทีได้ไหมครับ
ไลแท็กครับไลแท็ก L Y T A ครับ ไลแท็ก
ไลแท็ก
ใช่ครับใช่
L Y อะไรครับ
L Y T A X ครับ
เบอร์เบอร์อะไรนะพี่
เจ็ดหกศูนย์หนึ่งครับ
นางอุ้ยนามสกุลดิฟเลยพี่ ตึงจัดเลย
ตรงนี้บอก
เคยเล่นเกมแข่งรถมาแล้วนะ
ใช่คนละดิฟคนละดิฟ
คนละดิฟแล้วครับคนละดิฟแล้ว
ฝากฝากเคลียร์ฝากเคลียร์อยู่กลุ่มบ้านใครด้วยนะ
ได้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 
คนไหนที่ยังไม่ได้มีกลุ่มไหมในเบื้องกลุ่ม
ไอ้เหี้ยกูกับ
กลุ่มไอ้นั่น
กระตุกว่ะ แก้ยังไงวะ
น่าจะเข้าใหม่ห้าคนนะพี่ที่ยังไม่มีเหลือน่ามีหมดแล้ว
เวอร์เทค
ครับ
แล้วก็พี่วาง
ของพี่เปากับซอนี่เดี๋ยวค่อยเคลียร์
หลุยให้เฟกอะ
หนึ่งเลยใช่ไหมหรือว่า
ใช่ครับ
ก็
รอหลังกาชาได้ไหมครับหลังกาชาได้ไหมไอ้ซอมันหายไปอีกแล้ว
ได้
ไอ้หลุยไอ้หลุยออกมา
ส่งไว้กับพี่ยกพี่ยก
เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่แล้วนะ
พี่ยกให้ยังพี่ยก
ไอ้หลุย
แป๊บนึงสิ
ว่าไงพี่
ผมส่งไปสองวันล่วงหน้า
ไอ้หลุยมา
ไอ้เหี้ยนี่ซอมัน
มาคุยดิ
ครับ
สงสารคอมน้อง
ส่งกันหน่อยครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงลมแป๊บนึงแป๊บนึงคุยคุยเรื่องไอ้หลุยกัน
แคส
เฟกด้วย
ไอ้หลุยไอ้เฟก
แคสละแคสละแคสละน่าจะแคสละ
ไอ้เฟกขาดกี่วันแล้ว
แล้วผมเกี่ยวอะไร
ครับ อันนี้
เหลืองทั้งเหลืองทั้งแดงอ่ะ
ปวดหัวว่ะ
อันนี้รุ่นใหญ่บอกมานะ บอกว่าหมดโอกาสแล้วนะเฟก
ดีกูตกเหรอ
หลุยไม่ส่งไม่ไม่ส่งกันกี่วันแล้ว
อะไรผมส่งไปแล้วนะ ผมให้พี่ยกไปแล้ว
ไอเฟกอะไอเฟกไม่ส่งกี่วันแล้ว
ที่ค้างกันอยู่อ่ะฟิล์มด้วย
สี่ครับสี่
สามคนอ่ะหลุยเฟก
เพื่อนมึงพูดเลยเพื่อนเพื่อนมึงมาพูดดิเพื่อน
ยกพี่ก็พูดดิพี่ชาย
พี่ไม่ส่ง
มึงมาพูดเลยมาพูดเลย
อ่าเดี๋ยวพี่พูด
ไอ้หลุยมึงไม่ได้ส่งกี่
ไอ้หลุย
ไปติดใครบ้างอ่ะเมื่อกี้
ผมให้ตังค์พี่ยกไปแล้วผมให้ตังค์พี่ยกไปแล้ว
มีคน donate มาบอกว่ามึงไปติดเงินใครเขาจะแจ้งมึงน่ะ
ติดได้ผมเคลียร์กันมาไปนานแล้ว
เก้าอี้อะไรอ่ะเขาบอกอ่ะ
อ๋อไอ้เก้าอี้มันเคลียร์กับมันยัง
คุยแล้วเดี๋ยวผมเอาไปให้มัน
เออไอ้นั่นมันแทงอะไรสนุกจัด
ตัวบักพี่มันตัวบัก
ตอมอวะเร็วเดี๋ยวไอ้ดอบรวมไอ้ไอ้ดอบแก๊งมาตอมอเลยน้องวีนอม
เอาฟังก่อนนะ
ไอ้โจลินโทรศัพท์บักด้วยพี่
หนึ่งหกสองหกมัน
อะไรอะไรวะ
นะตอบผมหน่อยดินะ
ครับครับพี่
หนึ่งหกสองหก
โอเคครับนะ
สี่แสนหลุยจะส่งแค่สี่แสนก่อนตอนนี้หลุยหาได้สี่แสนซึ่งฝากไว้อยู่กับพี่แล้วเนี่ยพี่จะมาจ่ายวันนี้เนี่ย
อันนี้ของ
เดี๋ยวพี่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 คุยกับตอนเลยเรื่องเรื่องเรื่องหลุย
ตอนเรื่องหลุยอ่ะหลุยหลุยมันกำลังหาเงินอยู่
พี่เปามีไอ้นี่แล้วพี่
แต่วันนี้มันหามาได้แล้วสี่แสน
เออ
มีแล้วมีแล้ว
เออก็แค่นั้นเองมันติดอยู่กี่วันแล้วอ่ะ
พี่เราตีบวกเยอะ
ลองจะเอาไงกับมันอ่ะ
ส่งที่พี่ใช่ไหมพี่
ไม่ถามว่ามันติดมันติดอยู่กับกูไหมมันก็ติดกับกูเหมือนกันหลายเอ็มอยู่เหมือนกันแต่ว่ากู
หลุยไม่คืนมัน
รอสิ้นเดือนไม่กูยังไม่เอาไงมันไม่มีตังค์ไง
ใช่ผมไปเสียคนนั้นมันเยอะ
เออกูก็เลยแบบว่าให้มัน
ไม่แล้วมึงไปเล่นทำไมบาร์มึงก็รู้ว่าเล่นมีแต่เสียมึงจะเล่นทำไม
ใช่
โง่ชิบหายเลย
มึงเอานิสัยพี่มาใช้ทำไมวะ
อะไร ผมได้มาร้อยแล้วผมก็เสียมันคืนไปเยอะเหมือนกัน
เออเอออาช่างมัน
ไม่แล้วมึงแล้วทีนี้มึงไม่มีเงินส่งแก๊งเนี่ยนะ
แล้วผมพาไปเล่น
น่ารอเอ็มส่งแค่แสนเดียวเองหลุย
อะไรนะมึงจะไปเล่นเล่นคืน
โอ้มันบอกว่ามันเสียเทล่าสองคันอ่ะ
โอ้โหส่งแก๊งได้กี่วันอ่ะ
เฮ้อเป็นเดือนอ่ะ
นี่เป็นเดือนอ่ะ
พี่เดือนเดือนสองสามเดือนอ่ะ
พี่นับพี่พี่นับส่งมาครับพี่
ให้ให้ให้พี่สกอตเลยพี่สกอตหมดบ้าน
ก็เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปเคลียร์เงินของหลุยนะตอนทั้งนั้นน่ะ
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยซอมมันแคสบ่อยจังวะโอ้เซ็งว่ะ
น้าไปไหนวะ
สงสารน้อง
เดี๋ยวเราค่อยไปเด้อเดี๋ยวค่อยไป
เซ็งว่ะเป้ากลางจอไม่ตรงเนี่ย
แล้วแล้วหลุยจะส่งได้ตอนไหนอะหลุย
เนี่ยไอ้เขื่อมันก็
อะไรผมให้พี่ยกไปแล้วสี่แสน
ไม่หลุยหลุยมันมีมันมีแค่สี่แสน
airdrop เหรอทำไมเหรอ airdrop คืออะไรยังไม่มา
มาสายอะมึงคุยกับน้าด้วยผัดไทย
ผมบอกน้าไปแล้วครับน้าเข้าใจครับ
มานี่ยังไงผัดอ่ะ
ติดติดคิวเหรอ
อ๋ออยู่ในแอร์รวม
ไม่พอเหรอคันหนึ่งอ่ะ
โอเคโอเค
ไม่พอครับไม่พอ
อะไร
มันเข้ามาพันเก้าครับ
ไอฟิล์มจ่ายครบยังอ่ะ
ไม่มี
เอ้ยตอนตอนตอนมานี่หน่อย
เสียบ้า
ประมาณนี้นะพี่เบ
เออเออ
กูต้องไปทางไหนก่อนเนี่ย
คุยเลยเพื่อน
คุยกับใครคุยกับใคร
ฟังฟังฟังมึงคุยไม่ไม่ไม่มึงไปเงียบก่อนนะคุยกับพี่เปาเลย
อ่ามึงนี่ก่อนไอ้ไอ้เฟกออกไปก่อนเฟกออกไปก่อน
นะออกไปก่อนนะ
เฮ้ยปิดเสียงมันปิดเสียงมัน
คุยถ้ามึงปิดเสียงมึงคุยกันเองกูปิดเสียงไม่เป็น
เอาโอเค
ไม่ครบอ่ะ
ไอสัตว์ให้กูปิดเสียงกูปิดเสียงไม่เป็นเด้อ
อันนี้ของ
เฮียเฮียอาสามสี่ขับขับโคตรดีเลยตอน
ใช่เหรอพี่
โคตรดี
ผมไปซื้อมาพี่ <laughs> ไม่มีใครเหมือนและไม่มีใครมีด้วยใครมีอ่ะ
คันเดียวในประเทศ
เลยแหละ
เนี่ยอันเนี้ย
คันเดียวครับพี่คันเดียว
อันนี้อันนี้อันนี้คนอื่นขึ้นได้ไหมครับหรือว่าไงครับ
ขึ้นได้เฉพาะพี่
โอ้โห
น้องเพื่อน เป็นบางคนครับ แต่ถ้าใครขึ้นมั่วผมนั่นแหละพี่
ทำอะไรครับทำอะไรครับจัดการเลยครับ
ใช่ครับพี่
ยังไม่รวมมันแกพี่ไม่รู้เรื่องนะ
มึงได้ตอนไหนหลุย
ต้องรอกาชามาผมก็จะเติม
ใจเย็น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  yes
แล้วมันจะมาเมื่อไหร่มึงรู้หรอถ้ามันมาสองเดือนข้างหน้ามึงทำไงอ่ะเอ้ยพี่พี่โยพี่โยเบาๆหน่อยพี่
ก็แล้ว
คุยคุยเรื่องเครียดอยู่
เลย
โอ้ยเหี้ย
หาทยอยคืนให้มันไปเยอะแล้วแต่แค่ไม่กี่คนผมก็จะหาผม ไม่มีก็หาวิธีส่งผมได้เองอะใหม่
พรุ่งนี้พี่ไปบางแสนไปถ่ายงาน
ก็หาได้อะ
คิวบอย ครับ
ก็หาได้เหมือนกัน
ครับ
ทำไมยังติดหนี้อยู่ล้านหนึ่งอีกอะ
ตอนไปเคลียร์ที่พี่ เคลียร์นะ
ไหน
ถ้าหาได้มึงไม่ติดหนี้หรอกมั้ง
เรื่องอะไรวะ
ไอ้หลุยพี่ส่งให้เองนะโคบนะน้อง
ก็ก็ที่ค้างผมก็ไปหามาสี่แสนก็หามันมาแต่มันไม่มีหนี้เฉยก็เลยยังหาไม่ได้แต่ที่ผมเสียไป
คือ
ไม่มีอะไร
อ๋อมึงมีหนี้เยอะเหรอ ไอ้หลุย
โอ้เยอะเยอะอยู่พี่
มาที่ตอนแรกผมบวกมาเยอะแล้วผมก็ไปเล่นเสียมัน
ไม่มึงมึงรู้ป่าวว่ามันไม่ควรเล่นอ่ะการพนันอ่ะ
คืน พี่ตอนพา
แล้วมึงไปติดไม่มึงไปติดเงินใครเข้ามาบ้างไอ้หลุย
พี่มึงไปโทษพี่มึงไม่ได้หรอกพี่มึงมีเงินส่งแก๊งแต่มึงเล่นแล้วมึงติดหนี้อ่ะ
มันควรป่าวะไอ้เหี้ยพี่มึงก็เสียแล้วมึงจะเสียอีกเหรอหรือว่ายังไงแล้วมึงไปติดเงินแก๊งอื่นเขาอีกปะเนี่ย
ตอนเนี้ย
มึงจะเอาอย่างมันไม่ได้เว้ยมันรับผิดชอบตัวเองได้เว้ยมันมันมี
มึงยังเด็กอยู่
ตัจ่าย
เลยเหี้ย
ไม่มึงมึงไปเล่นแล้วมึงมึงก็บอกติดเขาติดเขาไว้ก่อนเฮียติดไว้ก่อน พอได้มึงก็เอาเสียมึงก็ไม่มีจ่ายเขาก็ติดไปเรื่อยๆถูกปะ
มึงเสียเทสลาไปสองคันแล้วจริงเหรอ
จริงพี่หลุยบอกผม
ไอ้เหี้ยมันเล่นได้ไงวะทำได้ไงวะ
มันรวยมันมัน
กูจะบอกให้นะว่าการพนันอ่ะ เล่นอย่าให้รวยเสียอย่าให้จนไอ้สัตว์แต่มึงเอาตายเลยแน่
เอาง่ายมันเดือนเดือนละสามล้าน
เดี๋ยวพี่หา
ไอ้กัปตันอยู่ปะ
มันมันโดนคืนพี่
แปด
อะไรนะ
สี่แปดเดือน
มันโดนคืน
ก็รู้มันโดนเอาคืนก็ควรไปเล่นแต่แรกปะล่ะแล้วคราวเนี้ยมันไม่ใช่จบแค่นั้นไงมันลำบากคนอื่นไปด้วยไง แล้วคนอื่นจะมองภาพแก๊งเรายังไงอ่ะน้อง
ได้ครับได้ได้ไม่มีปัญหา
ดูดิพวกพี่พวกไอ้เขือต้องมารับรับหน้าให้เนี่ยกงก๊อตอะไรอย่างเงี้ยไหนจะพี่พี่ตอดีกว่า
โหพี่เขาเขามาทวงถึงหน้าบ้านเลย
โอ้เหี้ยอายเขาว่ะ
มันติดเนี่ยมันติดคือมันติดข้างนอกเลยนะเว้ยถ้ามึงเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่ะมันจะเสียนิสัยนะเว้ยน้องแล้วมึงยังเด็ดอยู่ด้วยอะ
โอ้พี่พูดอะไรพูดไปเถอะมันฮุบ
ไม่
เฟซเล่นอะไรอ่ะ
มันฟังมึงไหมไอ้ตอสมันฟังมึงไหมไอ้ไอ้หลุยอ่ะไอ้ตอส
ฟังอยู่ครับ
เอา
ไอตอนตอนกูขอให้มึงเทศนามันเป็นคำสุดท้ายได้ปะ
เอาเลย แล้วใครมาทวงไงหลุย
ก็เพิ่งให้มันไปมันไม่รู้
เออแล้วมึงเป็นไรเนี่ย
มึงสนใจบ้างไหมนี่เฮียที่
มันงอมอะไรของมันไม่รู้ไอ้เหี้ย
เอออ่ะค่อยๆถามมันไอ้เหี้ยมันเด็กมันโดนกดดันเดี๋ยวมันก็ตอบไม่ได้ถามทีละคนพอ
เออ
เออคนพูดก็พูดไปเถอะ
เอาง่ายๆปล่อยมัน
คนพูดก็พูดไปเถอะไอ้หลุยก็
จะลองอีกแล้วเนี่ย
พับจออะพับจอเล่น
หลุยหลุยมีอะไรจะพูด
นี่มันเหม่ออยู่ปะเนี่ย
เอาง่ายๆอ่ะ
ไม่ครับ
มันได้ฟังที่
งอมอะไรไม่รู้มัน
คนเขาพูดบ้างหรือเปล่า
หน้างอมเลย
ลายพี่
มึงได้ฟังมันเนี่ยเมื่อกี้ที่เขาพูดกันอะไอ้เหี้ย
พับจอเหรอ
เขาพูดเขาพูดเขาบอกไอ้เหี้ยพับจอไปเล่นเฟซ
โอ้ย
ซบ
อะไรก็ฟังอยู่
เขาพูดว่าอะไรฟังอยู่อ่ะ
กล่าวว่าไปติดใคร
มึงจะเสียงสั้นทำไมอะหลุย
เออใจเย็นค่อยๆถามมันไอ้หลุยมึงมีอะไรจะพูดกับพี่มึงจะบอกไปดิว่ามึงจะไม่เล่นแล้วมึงจะหาเงินใช้หนี้
โอ้ไม่พี่ไม่เข้าใจผมหรอกจริง
ไม่เข้าใจยังไง
มันลองละนั่นแหละจบ
โอเคหลุยพี่แกล้งเล่นหลุย Happy
มันลองละมันลองละ
Happy birthday
อย่า
Happy birthday
Happy birthday
Birthday
ไอ้เหี้ยร้องไห้เลยสัตว์
ไอ้เหี้ยก่อนไอ้สัตว์หรือบอกให้กูเล่นหนักนะไอ้เหี้ยน้องพี่ขอโทษน้องขอโทษน้อง
พี่ขอโทษหลุย
ไอ้ไอ้ตัวตั้งตัวตีไอ้หมวกแดงอ่ะพี่มึงอ่ะไอ้ไอ้ตอนอ่ะ
พี่ไม่เข้าใจผมหรอกผมเล่น
เออ
เออแกล้งเล่นแกล้งเล่น
นี่นิดเดียวเองเหลือนิดเดียวเองแหม
พี่ช่วยก็ได้
เดี๋ยวพี่จัดการให้เออก็เลขบัญชีมาพี่มีเงิน ไอ ซี ให้หรอพี่มีเงิน โอ ซี ให้อ่ะแล้วกันนะเงิน ไอ ซี พี่ไม่เยอะ
อึบยังอึบยังเนี่ย
พี่ไม่เข้าใจผมหรอกที่ผมไปเล่นอ่ะผมผมโดนไปเยอะแล้วผมก็เหลือไม่กี่บาทแล้ว
เออเออก็ไม่มีใครเขาว่าอะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องพี่ไม่เป็นไรคนในแก๊งคนในแก๊ง support ตลอดแหละ
เออเขาช่วยมึงอยู่แล้ว
ไม่มีใครทิ้งมึงหรอก
ไม่มีใครว่าอะไรมึงหรอก
กูดีกับมึงตลอดไหมล่ะแต่รู้จักกันมาเอาแค่นี้ดีกว่า
อึบอึบยัง
ฮะหลุยลองคิดดูดีๆดิ
อึบอึบหลุยอึบอึบดิหลุยหลุยอึบดิ
หลุยอึบหน่อย
อ่าเอางี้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 หลุยหลุย
ไม่ผมผมอยากจะบอกให้เข้าใจ
อ่าเราไปไป
คือคือผมที่ผมไปเล่นอ่ะ
โอบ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 
มันเหลือนิดเดียวแล้วอ่ะแล้ว
เออไม่เป็นไร
อ๋อไม่ไม่คือคือนี่มันเหลือนิดเดียวแล้วมึงก็กลับไปแก้ถูกไหม
ผมเหลือสิบผมแบบโดนมันสิบห้าเอ็มผมก็เอาเงินก้อนใหญ่ไปให้มันแล้วแล้วอย่างเงี้ยแล้วผมเหลือแบบ
มันอยากได้คืนอ่ะ
เอ็มสอง เอ็ม เงี้ย
เออไม่มีใครเขาติดใจหรอกมึงมีเงินส่งแกงก็พอแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่าดูในกลุ่มส่งไปในกลุ่มแล้วนะ Happy birthday หลุยแล้ว
งอมจัดเลย
ลุยลุยลุยกินข้าวก่อนน้องลุยอย่าร้องไห้กินข้าวก่อน
เออไม่เขาโกรธหรอกเขาไอ้นี่เข้าใจอยู่แล้ว เรียกร้อง
เฮียทอดเซเว่นคนน่ากินเลยวะ
หมดอร่อยเลยอะโดน
กินไม่ลงเลย
ไอ้เหี้ยตอนก็บอกให้กูเล่นอยู่นั่นแหละไอ้สัตว์ไอ้ตอน
ไอ้หลุยร้องไห้ตัวเตี้ยหมดแล้วน้อง
เดี๋ยวพี่ตอนรับจบไม่เป็นไร
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรหลุยที่ที่พี่ที่พี่พูดกันเมื่อกี้คือพวกพี่แกล้งเล่นนะบอกก่อน Happy Birthday ครับน้องพี่ ไป Happy Birth Happy Birthday หลุยหน่อยเว้ย
Happy Birthday หลุยน้อง
กินข้าวจะอร่อย
ทักมาหาพี่แค่นั้นแหละทักมาหาพี่
ทำไมกูดูคลิปแล้วกูจะร้องตามอ่ะ
อ่ะหลุยหลุยมีมีอะไรจะพูดกับพวกพี่ๆเขาไหมหลุยน้องพี่
น้องชายพี่น้องชายพี่เลขอะไรน้องชายพี่เลขอะไร
ผมก็ขอบคุณ
น้องชายพี่เลขอะไร
พี่ๆทุกคนครับแต่
เลขเลขอะไรน้องชาย
ที่มันเหลือแบบนี่สองสาม M ผมไม่อยากให้คิดว่าลำบากแก๊งเพราะผมให้แบบก้อนใหญ่ๆ พวกเขาไปหมดแล้วไง
เอางี้ไอคนไอคนที่มันที่ที่ที่มันทำมึงเป็นหนี้อ่ะที่มึงไปแทงกับมันมันชื่ออะไรเดี๋ยวพวกกูไปลมตัวเองแค่นั้นแหละ
โอ้โหนี่ไงนั่นน่ะถ่ายรูป
เดี๋ยวไปหมดเนี่ย
เออเดี๋ยวไปหมดเนี่ยไอ้เหี้ยคนละ M อ่ะ
มึงดูมึงดูทวิตดิมึงเห็นไหมในทวิตอ่ะไอคนนี้แหละเก้าอี้แหละเก้าอี้แหละ
เก้าอี้อ่าอ่าหลุยเรียกอะไรเอาของขวัญไปในเกมก่อนนะก่อนจะเอานอกเกม
แจ๊แคปเหรอพี่
เอาไปเอาไม่พอบอกนะ
ไม่มีบอก
ไม่พอสิ
ไม่พอ
เอาเลขอะไรจะให้แค่
ไม่ไม่มีอะไรอะไรอย่างแบบผมโดนบินนายก
เอามันจะร้องไม่หยุดอีกแล้วหลุย
กูพอแล้วไม่เป็นไรน้อง ไม่มีใครมาคิดอะไรกับมึงหรอก
มันระบายออกมา
ผมจะเยียแบบให้มันหลายรอบแล้วแต่ผมก็ไปบิน
เออไม่หรอก
เอางี้พี่ต๊อด
มันจบไปแล้ว
ช่วยน้องช่วยน้อง
น้อง
อ่าหลุยเลขอะไรหลุยเลขอะไรเนี่ย
ต่อจัดการไปที่น้องโอ้
หลุยเลขอะไร เอา
เดี๋ยววันนี้พี่ตอนให้
หลุยอยากได้เงินไอซีมากกว่า โอ ซี อีกไอ้เหี้ย
มันบอกว่ามันจะไปขอไปเปิดบ้านเขาใหญ่ให้ผมหน่อยได้ไหม
เดี๋ยววันนี้ไปพี่ตอนให้ครบสามร้อยไปถล่มเซเว่นให้แค่นั้นแหละ
อ่ะหลุยเลขอะไรเร็ว
สี่หกศูนย์
หนึ่งสี่หกศูนย์หนึ่งสี่หกศูนย์
ๆหนึ่งสี่หกศูนย์ไม่มี
สี่หกศูนย์
สี่หกศูนย์
อ่านี่ของขวัญวันเกิด
ใครของกิฟแคบอ่ะใครของกิฟแคบ
พี่
เออ
ไฮเอ็มไฮเอ็ม
ถ้ายังไม่หายเดี๋ยวพี่ตอนทำหมูกรอบให้กินแค่นั้นแหละ
โอ้โห
เอางี้พี่
แตก
พี่เจรีมีข้าว
เอางี้หลุยให้ทั้งตัวเลย
ซื้อข้าวต่อจัน
หมดแล้ว
ฟันแตกเป่าหมูกรอบ
น้ามีข้าวไหมน่ะ
อันนี้พี่ให้หลุย
สามพันสี่
บีบีไม่บีไม่เรียกบีบีมา
ก็ใจของหน่อยใจดับอะพี่กอครับ
เออมามามาเอาของฮัลโหล
เอาไปน้องนี่
เป็นอยู่อยู่กับไอ้ไอ้หลุยพี่จะอวยพรมันนะอยู่อยู่
ก็เดี๋ยวพี่พาไป
หาศัตรูให้พวกพี่
มันเป็นต้องหาของตีว่ะพี่อยากจะเดี๋ยวพี่จะขึ้นปากหลาม
รู้ น้องพี่อ่ะ
แต่วันที่สิบสี่อ่ะพี่อ่ะไม่อยู่พรุ่งนี้พี่ไม่อยู่เด้อ
น้องพี่เอง
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างงี้เดี๋ยวพี่จะไปดูของตีไอเนี้ยปลาฉลามให้ว่ามันอะไรบ้างบูปินอ่ะ
อืม
อืมอืม
ได้ครับ
แต่ต้องรับต้องตีกล่องรับกล่องตีอาวุธอีกอะไรเงี้ย
โอ้ไม่เป็นไรพี่ค่อยค่อยขึ้นก็ได้ ค่อยขึ้นก็ได้ครับ
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวก็จะได้มีอาวุธไง ว่าน้องชาย
กอดกอดแมนไว้ก่อน
เปล่าครับพี่เปล่าเปล่าเปล่านี่เดี๋ยวก็มาแล้วนี่
สวัสดีครับพี่ต๊อดสวัสดีครับ
กาชาไงรอเติมไงรอเติมไง
แล้วก็ของมิกกี้เดี๋ยวมา
เออ
พร้อมของวัน
เติมกาชาไง
ฮัลโหลเดี๋ยวผมขอพาโจลีนไปนอนโรงพยาบาลแป๊บนึงนะพี่
มึงมึงเอาของยังไปเอาของก่อนไหม
ไปเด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 
ไอ้จอยไปเอาของก่อนไหมค่อยไปนอนโรงพยาบาล
เอาอีกรอบเดี๋ยวต้องเอาอีกรอบ
ไอดีซอน
เอาดิของมึงหมดแล้ว
นะแบบ